ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยของเนสกาแฟ วันที่ 28 มิถุนายน 2566 แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด 1 เจาะ 15 17 18 85 และ 87 ชุด 3 ตัว 190 และ 128 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเนสกาแฟศรีนคร เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ